เคยไหม
อุ้ยแรงมากนะ
เหมือนเคยไปส่งไม่แค่บอกว่าเคยไปส่งแรงเหรอ
จริงเหรอ
เอามา ถือกระดาษไว้ทำไมเช็ดไว้อ้วกเหรอ
ฮะ อุ้ยแรงมากนะพี่ก็แรงเกิน
ถือกระดาษไว้
พี่ก็แรงเกิน
ไว้เตรียมเช็ดอ้วกเหรอ
ไม่แบบพี่ก็เรียกตั้งแต่หน้าหนูเพื่อนเลย พี่ก็แรงเกิน
ถ้าจะอ้วกบอกนะ
ไม่อ้วกไม่อ้วก
เออจะจอดให้อ้วก
ไม่อ้วก หนูว่าเคยอ้วกค่ะ
พูด พูดอย่างนี้หลายคนแล้ว
เออถ้าหนูไม่อ้วกพี่ให้หนูกี่บาท
<laughs>
เออแบบ จ่ายฟรีปะล่ะเอาเอาสิเอาสิอ้ายอย่าท้าหนูนะ เอาสิอย่าท้าหนูนะ
จับดีๆจับดีๆ
เออไม่ถูกเนาะ
อย่าไปด่าเขาโอ้โห
เออหนูจะด่าทำไมอ่ะหนูถูกอ่ะเนาะ หนูมาตรงมึงอ่ะอะไรก่อนโป๊ก็ได้
รับส่งนางฟ้าอย่างเดียวเลยผมอะ
ใช่ใช่ไหม
ใช่ เมียไม่มี
บอกเมียบอกว่าเออ
เมียตายแล้วเมียตายแล้วเมียตายแล้ว
ตายเถอะ อยู่ที่บ้านอ่า
เผาเผาไม่ไหม้ด้วย
เออไม่เคยเจอ
เหรอ
ถ้าเจอก็แบบไปขอเลย
ถ้าเจอไปจริงอะ เขาชื่อคิมนะคนนั้นอะ
อ๋อเหรอไม่เคยเจอ
คุณอย่าไปน่ารักแบบนี้กับใครนะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเขาจะใจละลาย
อ๋อเหรอ คนแก่ใจละลายหมด
โอ้ยเกียวไม่แก่แล้วผมเพิ่งสามสิบห้าเอง ครับ โอ้
เท่าไหร่ ร้อยหนึ่งปะ ต้องร้อยหนึ่งนะ อีกอันหนึ่งเมียจะไม่รู้อ่าโอเคโอเคเรียบร้อยแล้ว
เล็งนานจัง
นี่เมียอยู่สองคน
<laughs>
เอาละเอาละ
ขอบคุณครับ
เอาครับ